เริ่มดีดีมาก กล้อง มากล้อง ยับยับยับหนึ่งสองย่าแจ๋วหนึ่งสอง ยับยับยับ
เอาล่ะพักก่อน จะเริ่มสอนวิธีเตะให้ก่อนเลยนะ
ครับผม
ตาจะไปที่สวนมะพร้าวสักประเดี๋ยวหนึ่งนะกุ้งนะ
อ้าว คุณกุ้งเตะกระสอบนี่ให้ดีก่อนเหยียดเท้าให้ตรงแล้วออกแรงมากๆเชะอ้าว พ่อโถ่ เตะแล้วชักขาไปได้ เตะพับแล้วชักขาไปเร็วๆมาคาอยู่ได้ มีเตะแช่ซะด้วยเตะใหม่ ฮึบ แรง อย่างนั้นฮะ แรง แรงเข้าไปแรงแรงเอกเซ่ขอโทษมาให้แรงแรงอย่างนั้นหนักเข้าไป แรงแรงเต็มเหนียว ช่วยครูหน่อย